สวัสดีสวัสดีพี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยและฝั่งลาวน้อพี่น้องมาพกบกับส่องออนกระเกาหนีออกห้ออกหน้าเกาหนีมาบึงพยโอมัดเข้าก็สีส้วงเล่ย์หัวะหล่สีข้นเข่าซอยพวยน้อพี่น้องข้นใส่รถไทยเอาบัวเดีหาับเนาะข้นใส่รถไทยละขี้กันมาแล้วกองไว้ในที่ยังพี่น้องอันนี้มื่อนี้กับมาหน้าคือเกามากับน้องสาวหน้ากับมึงหน้าสีเหลว ย่าง,ขงเขาเจ้าอยู่สามสี่ไฮพี่น้องมาทำอะไรแก่คก่ะนอกก็เลยป้าไว้ประมานมัดเขาเลยเอ่ะเลยจะสีแไรนั่นเนาะสิสได้เคียวล้างมือสบายดีฟซีย่างสองมือสองมืออ่ะสบายดีหนุบเดี๋ยวไปพาไปเบ่งพยโิ่น,ะะนมัดเขากับพี่นนองจากคนมามัดน,นำเนาะคนหนึ่งแล้วก็มีพอจอยมาซอยคนเนาะพี่นนอะ โอ้ยให้ยับเจนน่เนี่ยเนี่ยปะลงไปเบ่งไปโอ๊กมัดเข้าเคียวเขียวเหียพี่น้องกินขนมร้ายปวดดพี่น้องปิ้งไก่พโยขาไม้เมื่อคืนนี้เพป็นขากินกินแรงเมื่อพรเจ้าคุณเมื่อคืนนี้เพป็นนอนหน้างนะพี่น้องเนาะดำดำอะไรดำดำมึงเนี่ยคล่ำเลี้ยงอร่อยเนาะพี่น้องเนี่ยอันนี้ตับบ่กจ้ะเออท้าบกับไส้พี่น้องกับไข่ไก่ไม่ไข่ไปแนเนาะ ปิงตูดมันหอบพี่น้องเนี่ยเด็กๆอันนี้ก็บเด็กๆอันนี้ก็เด็กๆกับยูนาให้กันเมื่อคืนนี้นอนหน้ามีตัวหนึ่งจิตอายูนาเลยพี่น้องผู้มาเหี้ยวเป็นมัดเข่ามีกับถ่ายเพื่อจะนอยสิขึ้นมาเฮียนออนไลน์เฮียนอยู่ทงหน่ายแหละดีแต่มีเน็ตเยอะมันเป็นพี่น้องพี่น้องเนาะเฮียนโบ้เฮงดอกเฮียนร้อยโมูงร้อยสมูงเหมืนกับสามัดเข้าพี่น้อง อ้ะเพอคือมัดเป็นอันนี้เลยมัดไงเลยมัดโคดมัดเป็นโคเลยมัมบดบริหารนะเอารถท้ายแกเลยพี่น้องอาพออาานะพี่นะมัขอโอเลยพี่นามา<ห>ดีทำไมดี มัดเขามัดเป็นแบบเป็นมัดยังไงซ้ำขูดู่เลยนะเ,เป,ป็นเอยโอไว้นะกับเดปันปันเอาป้าเขาเริ่มตะกีม้มันสีเขียวๆเนาะนี่ยอันตะโกงหมากตาลไปอยากกินก็เกิดไปกินเด้อมดทีเดียวพอนเ,อนเ็นเด็กหน่อยปิ่นขึ้นลังข้าลังเทียงหรือลังเพื่อนแหละ มันคือในมาบอยูเชียวๆเนี่ยกับผู้ไพ่น้ำไพ่น้ำนะเรื่องกับเปิดไรนันะหมเนาะยังไม่เป็นเบียมันคือในมาบ่ดีเอาขาวบะน้าเลยพี่น้องมาเอานอนหน้ามีม้าใครวายพอได้ยินเสียงมันเ่าอุ่นใจไปนอนหน้าก็พออย่โอ้ยน้งหอมแดงเอียว พอยังจ้าไห้ท่านแหละนี้นะท่าละมัดนะยังตัวในเดียวนั่นเองเนาะไห้พมาแล้วก็ม่แรงหเลยจงคุ้นค้นี่เขาซึ่งผลอ่ะนกระเจากมาซอยพยูเนาะพอคนบ่มืออันนี้ก็เขาท่านละเกียวเขาเขาจาะจ้าไห้ซ้มสามสี่ไเนาะสี่ไฮนันท่าละเกยค่ะนี่ไป่นาะปู่ตามูก็จะกระเจาะคนให้หมดเดียวเขา มัดบนไปมาเท็ดมัดเป็นมัดใหญ่งเลยเดีด๋ยวนี้หฮ้เปน็นนี้เลยเป็โคนเป็โคน,น,นตือนี้ใหญ่งแต่กระเต็นเต็มนไปพวกเมื่อมาเมื่อคืนนี้กินเขาวกับขวนึงมัน,มนหลายหลายปลาเด็ดหม้อมีก่อนมีอย่างเงี้ยม้อมีจะก,ก่อนเลย มีตะกอนสองกอนเลยพี่นนอะก้อนมิกะบริุดทายของการนี้นะพี่น้องบริษัท้นอนลืมมาเลยอีกสี่หอนทรัย์ไปเนยางขึ้นมาพีได้อยู่บ่บ่วก่ข้าวร่อยบ่ พญอดอนนะที่ผูกพี่น้องหน้าพญอดอนู่พูนเมื่อนี้จะดีมันก็ออกมาหน้ากนะันนะเมื่อคืนนี้ไม่ยอมเลี้ยงนอนหน้าจักเพื่อไปเห็นไปหยอกร้านต้องสัยเมื่อคืนนี้ก็นนอนหน้าอย่าเลี้ยงทำอะไรกับเทียงพี่น้องเดี๋ยวถ้เาเกิดไปเห็ดอันเห็ดออนไลน์จะงงส่อ,อยเนาะพี่น้องเหยนเหรอสวงแรงๆสวงแรงๆหนาสีบ่มีนะั่งสีทามอาจารย์ก่อนว่าทาโบมีกับสีเห็ดเบี้ยกัน ว่าเนี่ยโมมีแจงการน้าพี่น้องเนะาะยังบ่มีแจงการว่าสิได้เปิดเรียนโซเซติสูตต่อการเรียนออนไลน์เลยเทียงห้างห้างเทียงหน้าห่างแต่เปลวเดือดคามสุกแหมพี่น้องเริ่มค้นเลยเอาค้นแต่สาวเลยก็ได้น้าพี่น้องเละและกันเลยเานาะ,นนะ,นนะสบายมืนอนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนแป๊บเดียวสัญญาณมันบ่ค่อยดีพี่น้องเออ สัญญาณช่วยสัญญาณกับมีปัญหาสัญญาณอยู่เหล่าอยู่นี่มันมีปัญหาหลักฐานหาลักฐานหลักสองอ่ะแหละมันมีปัญหาก็เลยหยุดชัข่าวเนาะมาแรงเรื่อเพียนมาอีาอกเนาะอันนี้ก็มาค้นเขามีน้อยเป็นค้นวัอน,นี้นะค้นเขาใสร่รถไทรลหรกอ่ขี่ไปกองออกูเด็กพี่น้องเห็นของกองเขาวไว้นี ข้เาเห็ดแบบไทยนึงเห็ตเป็นกองสองกองก็เอารถไทยลงเลยนเนาะรถไทยลงกับคนใส่ไทยเนาะ,นะไปอู้พี่เนาะอุ้ยตกตก <c oughs> <c oughs> ตกแล้วสองมัด เปลียนตองขี่ลเลนธนาสมบัยมาพิ่นเนงมันสีล้นมาีี่นอ้นขาวซอยเนา่ข <laughs> นเขาเน <laughs> แล้วก็พอจอยเชีเยวพอยโอ้นะพี่น้องะพมาซอย มมแม่มาหน่อยท่านหันน่อแม่วงดูมีหมาหน่อยอีกบ้านหันหมาหน่อยเองนอนหันตาใช่ใช่จ้องยิงก็อยู่ทั้งเทีอยง<ะ>เด็ก<ะ>เด็กเแบบดก็กเด็กนอนรถจักรจะเอานำไปหน่อยเขาจะมาจอดในหน้าเขาจะดยางไปพูนนะเขาจะไปแถวพูนอันนั้นก็ลุงพ่อพ่อพ่อยายผัวงะพี่น้องเนาะ พอของบาบัวไปหม่องกองกันบ้านี่ เดี่ยน่ะจะหอดหาพวกทิ่อยู่พี่น้องเขาปีนเ้เป็นมัดไงเลยได้ข้าบ่อยนี่น้อพี่น้องข้าบ่อยเมีนี้ข้าาปันจักไงเลยปันเรื่องปันเขาจักไงไม่ก็เป็นเครื่องมุนอยู่แล้วเนาะเป็นโผล่ยังไงเล่บริหาพ่อเจอท้ายจกจอกจกมากก็ มะเล็กเจ๊กจอกเฮาพี่เนาะเนี่ยมาอยู่หน้าเซเวินเสเวศเซเว่นพี่น้องเอ้ยอยี่เนี่ยบาทนั่นละยาลดเหยียบพี่เพิร์นเอามาหน้ามันขึ้นนี่างเซียวเซียวสลางนะพี่เนาะพวกรบบมีม้าปกติมีม้าอยู่ในเขือนเ่ากบับปยญญาข่าหมอขอโมยเพิ่ทได้เนาะพี่เนาะอู้ยย่อการปูใหาผูกกางัวก็จะมาปลูกยิ้มมือหน้า đi bên con ngoại. À. <laughs> าเนี้ยฮะรูทะนิบพ่อพี่ผาเงียงเง้ยฮะรูทะน้บพ่พบคพอคื่อผา,าตั้งมัตโต๊กเพื่อนว่าย่าพ้นกันพ้นโต๊ะง่ยหน่อยนึ่งพ้นีโต๊ะอยู่ไอจีาพ้นบดแล้วผาตั้งตะก้อนบ่ฮัเมื่อคืนนี้ผาเหล่มืนี่ผาเหล่มเดี่ยวอยู่โอ้ยก๋ถือกองไว้คนเดียวเนี่ บุบขเด้วยพี่น้องีข่่หองจไาสิบอาเขาถึหน้าแล้วซือกินนลจีกจอกมาอยู่หน้าเอาไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้องก็จะเอาเมื่อแหละก็จะเอาเมื่อและตัวหนึ่งเลอะหกโตเนาะ เหือหกตัวโอ้ยกำลังเห็ดกินกินไก่อีกแล้วไก่คือเก่าไก่อีกแล้วน้อพี่น้องนี่เขาอย่างอีกจังไห้พอท่านแหละนี่นะท่านแหละท่านแหละแกขึ้นมามันเลืออีกซ้ำไฮนี่พี่น้องแม่แรงกะแกแกขึ้นมาอีกหาใไฮท้่ไฮลุมเนาะเมื้ออืองก็สิได้เกี่ยวให้เขาเจ้า เขาจ๋าด้วยสิให้เนาะพี่น้องแม่กบเมก็เป็นเท่านั้นย่างล่ะ เนาะตอนนี้อ่อนกระลังสีเหมืองเนาะะ,ะเพราะว่าแบตโทรศัพท์กับไก่สิเบิร์ล้วกะ็ตอนเทีย่ยงตอนแรงกับยังอ่อนยังสีมีเย็นออนไลน์เนาะก็เลยมาแต่ส้วงสาวๆมาค้นซอยได้หนึ่งหกับเมืองเนาะพี่น้องมาค้นซอยน้อยเดียวอียางกับจางค้นในแหละเดี๋ยพี่น้องแล้วก็ค้นซอยก็จะไดหนึ่งหลักกับเมื่อฮือนอียางกับบุญยากหรือบุญเดาบนาะมีแต่รถไทยแล้วกะ็ค้นเจอรถไทยแล้ขี่ขึ้นมามันก็เลยโบปันใดนะ้เนาะพี่น้องอื่นก็ยี่สิออกมาหนาขึ้นกาวมาเกี่ยวเขาให้เขาเจ้ามันนี่กรับ มีแต่คนแล้วก็กองไหวนะพี่น้องปันก็คือสิบบงายยังยังยังสิบริปันดอกราะว่าหน้าข้าเจ้ากับท่านเหล่ปันถามว่าหน้าแถวนี้มีคนปันในพี่น้องาเจะจะขาวมาปันห้เนาะถาสิมามากอะมาแต่หน้าห่าถทางมันกันยากในพี่น้องถามว่ามีเออหน้าอมคางข้าเจ้าปันก็มาปันน้ำการมั่นร้ายรลายคนแล้วก็จะก็อยากมาปันหอายุ ตอนนี้กำลังสีเมื่อบานกับเขามือหาเียนออนไลน์กัน้อพี่น้องเดอ้อสร้างรับคิวนี้ออนกับฝากไว้เท่านี้แล้วน้องพี่น้องถามกกมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กังลังใจออกนกับเขาน้าพี่น้องเนาะไว้พากันไหมโอกาสหนาเออโอกาสหนาวังแล้วือจีจักไปเลยนะพี่น้องไว้พากันไหม,นะไไมคลิปหนาได,ด้พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนเนาะเมื่อกลับเียนออนไลน์ก่อนบ๊ายบายพี่น้องครับรถเมื่อก่อนมัน